สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 29 มิถุนายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นาราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้า อุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกัน ขออัญเชิญพระวจนะคำในพระธรรม 144 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 9 นะครับ พระคำได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า มนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่เขา หรือบุตรของมนุษย์เป็นอะไรซึ่งพระองค์ทรงคิดถึงเขา มนุษย์เหมือนลมหายใจ วันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านไป ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์จะดีดพิณสิบสายถวายพระองค์ เอเมนครับพี่น้อง กษัตริย์ดาวิดเป็นแบบอย่างในการสรรเสริญพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้านะครับ เป็นแบบอย่างในการร้องทูลกับพระเจ้า วันนี้เราจะมาร้องทูลกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านะครับ ได้เอาใจใส่เอาพระทัยใส่ในชีวิตของมนุษย์ครับ ซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้า แล้วก็ลมหายใจของมนุษย์ในแต่ละวัน คือวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไป พระเจ้าเป็นผู้กำหนดชีวิตในชีวิตของเรานะครับ เราจึงร้องเพลงสรรเสริญ แล้วก็เรานมัสการพระเจ้า แล้วเราก็จะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ <coughs> สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าทรงเป็นศิลาของชีวิตของข้าพระองค์ และพระเจ้าทรงเป็นศิลาที่มั่นคง ป้อมปราการที่แข็งแกร่งในชีวิตของข้าพระองค์ และช่วยกู้ภัยในชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะเข้าลี้ภัยในพระองค์ ข้าพระองค์จะเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในการทรงนำในการทรงเลือกของข้าเลือกข้าพระองค์ให้มาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันขวางกั้นการได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงชำระชีวิตของข้าพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดเจิมสติปัญญาให้ลูกในการที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่าง จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ พระเจ้าอวยพรครับ